สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูอ้อยและครูเมย์แต่ไม่ใช่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยค่ะครูเมย์
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านกันนะคะเด็กๆ
เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
สวัสดีครับ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกันวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันเด็กๆ แต่ก่อนอื่น เด็กๆต้องมารู้จักชื่อพี่ก่อนนะ พี่มีชื่อว่า ชูใจครับผม วันนี้พี่ชูใจจะพาเด็กๆเรียนรู้การออกเสียงพยัญชนะไทยกัน เด็กๆรู้ไหมเอ่ย พยัญชนะในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่ตัว ถูกต้องครับ พยัญชนะไทยของเรานั้นมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว แต่เด็กๆสามารถออกเสียงได้ไหมเอ่ย อ่ะ ต่อไปเราจะมาฝึกออกเสียงกันนะครับ เราจะมาเริ่มจากตัวแรกกันก่อน เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ตัวแรกคือตัวอะไร ถูกต้องแล้วครับ ตัวแรกก็คือ ตัวกอไก่ กอไก่ ออกเสียงกอ ขอไข่ ออกเสียงขอ ขอขวด ออกเสียงขอ คอควาย ออกเสียงคอ คอคน ออกเสียงคอ คอระฆัง ออกเสียงคอ งองู ออกเสียงงอ จอจาน ออกเสียงจอ ชอชิง ออกเสียงฉอ ชอช้าง ออกเสียงชอ สอโซ่ ออกเสียงซอ ชอเชอ ออกเสียงชอ ยอหญิง ออกเสียงยอ ดอชดา ออกเสียงดอ ตอปะตัก ออกเสียงตอ ถอฐาน ออกเสียงถอ ทอมณโฑ ออกเสียงทอ ทอผู้เฒ่า ออกเสียงทอ นอเนน ออกเสียงนอ ดอเด็ก ออกเสียงดอ ตอเต่า ออกเสียงตอ ถอถุง ออกเสียงถอ ทอทหาร ออกเสียงทอ ทอธง ออกเสียงทอ นอหนู ออกเสียงนอ บอใบไม้ ออกเสียงบอ ปอปลา ออกเสียงปอ ผอผึ้ง ออกเสียงผอ ฝอฝา ออกเสียงฝอ พอพาน ออกเสียงพอ ฟอฟัน ออกเสียงฟอ พอสำเภา ออกเสียงพอ มอม้า ออกเสียงมอ ยอยักษ์ ออกเสียงยอ รอเรือ ออกเสียงรอ เวลาที่เด็กๆไปเจอรอเรือ เด็กๆต้องหันลิ้นด้วยนะครับ รอเรือ ออกเสียงรอ ลอลิง ออกเสียงลอ แหวน ออกเสียงวอ สอสลา ออกเสียงสอ ฤษี ออกเสียงสอ สอเสือ ออกเสียงสอ หอหีบ ออกเสียงหอ ลอจุฬา ออกเสียงลอ ออ่าง ออกเสียงอ ฮอนกฮูก ออกเสียงฮอ เด็กรู้ไหมครับ ทำไมพี่ชูใจถึงให้เด็กๆฝึกออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวเลย ก็เพราะว่าพยัญชนะไทยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะสามารถไปอ่านหนังสือเป็นคำและเป็นประโยคต่อไปได้นะครับ เด็กๆ เด็กๆต้องฝึกฝนกันทุกครั้งก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านเป็นคำกันนะครับ ต่อไปนะครับ พี่ชูใจจะพาเด็กๆไปรู้จักสระทั้งหกตัวกัน เพราะว่าวันนี้เด็กๆจะต้องไปฝึกอ่านคำที่มีสระต่อไปนี้ครับ มาดูสระตัวแรกกันเลย สระอะไรนะ ใช่แล้วครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าสระอะ เด็กๆรู้ไหมเขาออกเสียงยังไง สระอะ ออกเสียงอะ พูดตามพี่ชูใจนะครับ สระอะ ออกเสียงอะ อ่า เด็กๆจำตัวนี้ได้หรือยัง ถ้าจำได้แล้วเราไปตัวที่สองกันครับ ตัวที่สอง เด็กๆเห็นหรือยัง ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย พี่ชูใจว่าเด็กๆสามารถตอบได้ทุกคนแน่นอน ตัวนี้ก็คือตัวสระอา สระอา ออกเสียงอา ออกเสียงอา ตัวต่อไปกันครับเด็กๆอ่าเด็กๆเห็นแล้วตัวอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหม ตอบพี่ชูใจหน่อยเร็ว ใช่แล้วครับ ตัวนี้ก็คือสระอิ สระอิ อ่าออกเสียงอิ ออกเสียงตามพี่ชูใจนะครับ สระอิ ออกเสียงอิ ต่อไปเราไปดูตัวต่อไปกันครับ อ่ามาแล้ว เด็กๆคิดว่าตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้คล้ายๆกับตัวที่แล้วไหมครับ เด็กๆรู้ไหมว่าเขาแตกต่างกันยังไง ใช่แล้วครับ สระอิไม่มีหาง แต่สระอีจะมีหางขึ้นมาหนึ่งขีดใช่ไหมครับ อ่าเขาเรียกว่าสระอีใช่ไหม สระอี ออกเสียงอี สระอี ออกเสียงอี อ่าเราไปตัวต่อไปกันครับเด็กๆ ตัวต่อไป สระอะไรเอ่ย เด็กๆตอบพี่ชูใจได้ไหม ใช่แล้วครับ ตัวนี้ก็คือ สระอุ สระอุนั่นเอง ออกเสียงยังไงนะ ใช่แล้วครับ สระอุ ออกเสียงอุ สระอุ ออกเสียงอุ อ่าให้เด็กๆสังเกตเขานะครับ ตัวต่อไปเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้เลย อ่าเรามาดูกันว่าตัวอะไร อ่าถูกต้องแล้วครับ มีสองขาแบบนี้เขาเรียกว่า สระอู ออกเสียงอู ออกเสียงอู อ่าเด็กๆจำได้หรือยัง เด็กๆเก่งมากเลย ปรบมือตัวเองหน่อยครับอ่าวันนี้พี่ชูใจก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ต่อไปให้เด็กๆไปพบกับครูอ้อยและครูเมย์ต่อนะครับสำหรับวันนี้พี่ชูใจก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ